ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NecromanZer ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะขอรับนักเล่นแร่แปรธาตุทุกท่าน ยมทูตผู้เมตตา บทที่ 151 คำสาปแห่งการสวดภาวนาต่อทวยเทพ พนักงานสาวเหลือบมองอาใต้แล้วพูดพึมพำขณะเดินออกไปว่าดอกไม้ติดอยู่ในมูลวัวช่างงดงามจริงๆนางหาสามีเช่นนี้ได้อย่างไรก่อนที่เขาจะออกจากห้องไปทันใดนั้นข้าก็รู้สึกได้รู้สึกเย็นที่คอตกใจยืนนิ่งไม่กล้าขยับตัวด้วยมีดสั้นที่คอของเขาเสียงเย็นชาของเหมยเฟิงดังขึ้นอย่าให้ข้าได้ยินคุณพูดจาแย่ๆเกี่ยวกับสามีของข้าอีก แม้ว่ามีคนเหมือนเขาหมื่นคนแต่ก็เทียบไม่ได้กับหนึ่งในเขาออกไป มีกองกำลังอันแข็งแกร่งอยู่ข้างหลังเขาบริกรก็เดินโซเซออกไปจากห้องและล้มลงกับพื้นเสียงดังกึกก้องเสียงปิดประตูดังขึ้นอย่างชัดเจน ใช้เวลานานก่อนที่บริกรจะพยายามลุกจากพื้นเขากำลังจะสาปแช่งแต่เขาจำความรู้สึกเย็นที่คอได้ก่อนหน้านี้เขากลืนคำพูดที่มาถึงริมฝีปากอย่างรวดเร็วแล้วจ้องมองไปที่ประตูพื้นดินออกไป เหมยเฟิงปิดประตูและหลบไปที่ด้านข้างของอาใต้เนื่องจากจิตวิญญาณการต่อสู้ที่เธอปลูกฝังมีคุณสมบัติด้านมืดเธอจึงไม่กล้าช่วยอาใต้รักษาอาการบาดเจ็บของเธอในตอนนี้และทำได้เพียงมองดูเขาอย่างกังวลใจ จิตใจของอาใต้ตกอยู่ในสภาวะกึ่งรู้สึกตัวโดยสิ้นเชิงและความมีชีวิตชีวาในร่างกายของเขากำลังต่อสู้กับการต่อสู้อย่างสิ้นหวังด้วยพลังชั่วร้ายของดาบยมโลกหากอาใต้มีส่วนเย่อยู่เคียงข้างและมีความคิดที่ดีในใจแม้ว่าเขาจะใช้กระบวนท่าที่6ของเก้าเหยือกยมโลกเขาอาจจะไม่ตกอยู่ในวิกฤตเช่นนี้อย่างไรก็ตามลึกๆในใจเขาถูกกัดกร่อนด้วยรัศมีอันดุร้ายและเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าครั้งนี้เขาใช้มันออกจากยมโลกมันเหมือนกับฟ้าร้องจากท้องฟ้าที่ปลุกไฟบนโลกและมันก็ดับลงควบคุมตอนนี้ข้าสามารถพึ่งพาพลังชีวิตอันทรงพลังเพื่อ ต่อต้านการบุกรุกของพลังงานชั่วร้ายเท่านั้น เหมยเฟิงใจสั่นและเขาโน้มตัวไปที่หูของอาใต้และกระซิบปิงปิงคุณจำปิงปิงได้ไหมสำหรับปิงปิงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณยังต้องทำลายสมาคมนักฆ่าและคุณต้องทำตามสัญญาที่จะฆ่าคุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ทุกอย่างจะเรียบร้อยดีบางทีอาใต้อาจได้ยินเสียงเรียกของมีเฟิงจริงๆและดูเหมือนว่าลมหายใจในร่างกายของเขาจะสงบลงมาก เหมยเฟิงยืนขึ้นและเดินไปมาในห้องทันใดนั้นดูเหมือนเธอจะนึกถึงบางสิ่งบางอย่างจึงมองลึกไปที่อาใต้บนเตียงแล้วเดินออกไป ในล็อบบี้ของโรงแรมพนักงานเสิร์ฟที่พาเหมยเฟิงไปที่ห้องก่อนหน้านี้กำลังพูดกับพนักงานเสิร์ฟอีกคนว่าถึงแม้ผู้หญิงตัวเล็กคนนั้นจะสวยแต่เธอก็ดุร้ายมาก เธอชักมีดออกมาทุกรอบ ตอนนี้ข้ากลัวมาก จิตวิญญาณของข้าหมดไปแล้วข้ายังไม่ได้แต่งงานกับภรรยาข้ายังไม่อยากตาย พนักงานเสิร์ฟอีกคนหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าคุณทำไมคุณถึงขี้ขลาดขนาดนี้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆทำให้คุณกลัวเช่นนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณไม่สามารถหาภรรยาได้เธอเป็นแค่ผู้หญิงไม่ใช่เหรอมีอะไรดีในตัวเธอเหรอเธอมีพลังมากกว่าผู้ชายอย่างพวกเราไม่ใช่เหรอ เกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงผู้หญิงฆ่าคนไม่ได้เหรอเสียงเย็นชาดังขึ้นและรัศมีแห่งการฆาตกรรมก็ปกคลุมบริกรทั้งสองทันที บริกรทั้งสองนี้เป็นพลเรือนธรรมดาธรรมดาพวกเขาพบกับสถานการณ์เช่นนี้เมื่อใดพอวกเขาทั้งสองทรุดตัวลงกับพื้นด้วยรัฐมีการสังหารอันทรงพลังและร่างกายของพอวกเขาก็สั่นเทาเมื่อมองดูเหมยเฟิงเดินช้าๆเขาก็อ้อนวอนต่อไปว่าคุณหนูโปรดยกโทษให้ข้าด้วยสาวน้อยโปรดยกโทษให้ข้าด้วยเสี่ยวตี้ไม่กล้าพูดอีกต่อไปแล้วสาวน้อยข้าไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะไรเกี่ยวกับคุณบางคนแก่แล้วและบางคนยังเด็กอยู่โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ทันทีที่แสงวุบวาบเหมยเฟิงก็วางดาบสั้นลงมองดูแมลงสองตัวที่อยู่ตรงหน้าเขาด้วยความรังเกียจและพูดว่าข้าจะไม่ฆ่าคุณการฆ่าคนเช่นคุณจะทำให้มือของข้าสกปรกหาข้าให้เจอหนังสือบันทึกคาถาจะต้องเป็นภาษาวาติกันอันศักดิ์สิทธิ์ ใช่ปรากฏว่าหญิงสาวคนนั้นก็เป็นผู้ศรัทธาในเทพเจ้าด้วยเช่นกันเด็กน้อยก็เช่นกันข้าจะไปหาคุณตอนนี้ โจอี้สวดมนต์ของทวยเทพเป็นมนต์ที่พบบ่อยมากบนแผ่นดินใหญ่ผู้ศรัทธาที่ภักดีต่อเทพเจ้าและสันตะสำนักมักจะสวดมนต์จริงๆแล้วโจอี้สวดมนต์ของทวยเทพไม่มีเป็นเพียงความสงบเหตุผลที่เหมยเฟิงต้องการได้รับโจอี้สวดมนต์ของทวยเทพก็เนื่องมาจากมีการบุกรุกของพลังงานชั่วร้ายในร่างกายของอาใต้เธอต้องการช่วยอาใต้เอาชนะความยากลำบากด้วยการสวดมนต์คำอธิษฐานของเทพโจอี้อย่างไรก็ตามเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าคาถาอธิษฐานที่เธอท่องในฐานะสมาชิกของกองกำลังแห่งความมืดจะได้ผลหรือไม่ตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพยายามให้ดี ที่สุดด้วยทัศนคติในการลองดู หลังจากนั้นไม่นานพนักงานเสิร์ฟก็นำหนังสือปกแข็งเล่มเล็กออกมาแล้วยื่นให้เหมยเฟิงด้วยความเคารพเหมยเฟิงตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่าให้ข้าบอกคุณถ้ามีคนจากรัฐบาลมาตรวจสอบคุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดเผยใครว่าทำไมเราอยู่ที่นี่ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องระมัดระวังชีวิตของคุณหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็กระพริบตาและลอยขึ้นไปบนชั้นสองภายใต้สายตาที่ประหลาดใจของบริกรทั้งสอง กลับเข้ามาในห้องเหมยเฟิงนั่งข้างเตียงใบหน้าของอาใต้เปลี่ยนเป็นสีแดงและขาวร่างกายของเขายังคงสั่นและมีเหงื่อหยดใหญ่ไหลลงมาราวกับว่าเขาเจ็บปวดอย่างมากมีเฟิงวางเครื่องรางแห่งการอธิษฐานไว้ข้างๆหยิบผ้าเช็ดตัวออกมาเหงื่อออกจากศีรษะของอาใต้แล้วหยิบหนังสือเล่มเล็กๆของเครื่องรางแห่งการอธิษฐานด้วยมืออีกข้างของเขาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยวข้าไม่ได้อยากคาดหวังว่าข้าจะขอวิงวอนเทพเจ้าด้วยเป็นวันอันเป็นสุขเมื่อเปิดหน้าแรกของบทสวดมนต์เขาก็หายใจเข้าลึกๆแล้วพึมพำจงเฝ้าดูเทพเจ้าในอิสรภาพและเม พวกเขาเดินไปรอบๆเพื่อช่วยสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะเห็นความเจริญของมวลมหาเทพและสามารถเอาชนะความทุกข์และความชั่วร้ายทั้งปวงได้อธิษฐานต่อเทพเจ้าเพื่อบรรเทาทุกข์มันคือความว่างเปล่าและความว่างเปล่าก็คือความทุกข์ความรู้สึกความคิดการกระทำและจิตสำนึกการอธิษฐานต่อเทพเจ้าเพื่อพรประโยคยากๆดังก้องอย่างชัดเจนในห้องภายใต้การรับรู้อย่างต่อเนื่องของเหมยเฟิงและยังคงสะท้อนไปพร้อมกับมนต์สวดมนต์พันคำเหมยเฟิงพบว่าหัวใจของเขาค่อยๆสงบลงราวกับว่าทุกอย่างไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไปสำคัญไม่มีที่ว่างไอณใจข้านอกจากคำพูดเล็กๆน้อยๆทีละคำเพื่ออธิษฐานถึงทวยเทพเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอนอกเหนือจากการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เธออุทิศตนให้กับสิ่งหนึ่งการสวดมนต์ของเธอค่อยๆเชี่ยวชาญมากขึ้นก่อนที่เธอจะรู้ตัวเหมยเฟิงก็นั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงและสวดมนต์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่จิตสำนึกของเหมยเฟิงค่อยๆพร่ามัวเมื่อเธอท่องอักขระตัวสุดท้ายของโจอี้สวดมนต์ของทวยเทพโดยไม่ทราบจำนวนครั้งเธอก็หยุดและจิตสำนึกของเธอก็ตกสู่ห้วงลึกโดยสิ้นเชิงนอนเพราะความเหนื่อยล้า ทันใดนั้นแสงสีทองก็ส่องมาจากหน้าต่างเหมยเฟิงไม่ขัดขืนเลยแสงสีทองได้ทะลุเข้าไปตรงกลางคิ้วของเธอแล้วร่างกายของเหมยเฟิงสั่นอย่างรุนแรงใช้เวลานานก่อนที่เธอจะสงบลง ลุกขึ้นจากเตียงช้าๆดวงตาสีดำของเธอกลายเป็นสีทองดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเมตตาและความอ่อนโยนเธอมองหน้าอาใต้แล้วพูดเบาๆลูกเอ๋ยลูกที่น่าสงสารของข้าอาข้าจะทนเห็นเธอได้อย่างไร อันตรายใหญ่หลวงเช่นนี้โชคดีนะสาวน้อยผู้นี้ทุ่มเททั้งกายใจเพื่อไร้คาถาไม่เช่นนั้นข้าก็ช่วยเจ้าไม่ได้แต่ข้าก็ช่วยเจ้าไม่ได้มาก ท้ายที่สุดนี่คือสิ่งที่เจ้าต้องเผชิญหน้าเองใช้ความตั้งใจและสติปัญญาของคุณที่จะแก้ไขปัญหาปัจจุบันของคุณเธอยกมือขวาขึ้นเหยียดนิ้วชี้ออกและคลิกไปที่คิ้วของอาใต้ เธอเลื่อนนิ้วลงและด้วยแสงแฟลชสัญลักษณ์สีทองก็บินออกมาจากเขานิ้วมือจมลงไปในคิ้วของอาใต้ร่างกายของอาใต้สั่นสะเทือนและมีแสงสีทองเลื่อนลงมาตามกึ่งกลางคิ้วของเขาและหายไปจนกระทั่งตกลงไปในตันเถียนมีเฟิงนิ้วของเขาลูบไล้ใบหน้าของอาใต้อย่างอ่อนโยนโน้มตัวลงจูบอาใต้อย่างอ่อนโยนบนหน้าผากของเขาและพูดเบาๆว่าลูกของข้าทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณคุณต้องมีกำลังใจเอาชนะความยากลำบากข้าจากไปวันหนึ่งเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ เธอลอยขึ้นล้มตัวลงบนเตียงและกลับสู่ท่าเดิมแสงสีทองแวบวับและแสงสีทอง ก็ลอยออกมาจากกลางคิ้วของมีเฟิงเขาหายตัวไปจากหน้าต่างเหมือนฟ้าแลบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานเหมยเฟิงก็ขยี้ตาที่ขุ่นมัวของเธอหายใจเข้าลึกๆและนำจิตใจของเธอกลับมาสู่ความเป็นจริงเธอประหลาดใจที่พบว่าร่างกายและจิตใจของเธอสบายมากอารมณ์ด้านลบทั้งหมดก็หายไปดวงตาของเขาจ้องมองไปที่ใบหน้าของอาใต้ดูเหมือนว่าอาใต้จะสงบลงสีหน้าของเขาไม่เปลี่ยนไปอีกต่อไปและการหายใจของเขาก็สม่ำเสมอมากก็ราวกับว่าเขาหลับอยู่ มีเฟิงลอยลงจากเตียงมองดูอาใต้บนเตียงอย่างเงียบๆแล้วพึมพำไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้คนจำนวนมากเชื่อในเทพเจ้าดูเหมือนว่าทวยเทพมีอยู่จริงทวยเทพโปรดอวยพระอาใต้ให้ข้าเถิดเขาควรจะตื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะฆ่าคนไปมากมายแต่กลับกลายเป็นคนชั่วร้ายที่มีหนทางที่จะตายเขาไม่ควรถูกลงโทษ ในอาการโคม่าจิตสำนึกของอาใต้จมลงในหัวใจของเขาอย่างสมบูรณ์พลังงานชั่วร้ายและพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในพลังงานที่แท้จริงปราณศักดิ์สิทธิ์ต่อสู้อย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมร่างกายของเขาเช่นเดียวกับที่พลังงานทั้งสองที่ตรงกันข้ามและเป็นปฏิปักษ์ยังคงส่งผลกระทบซึ่งกันและกันในขณะนั้นจู่ๆลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ที่อ่อนแอก็ฉีดเข้าไปในร่างกายแม้ว่าลมหายใจศักดิ์สิทธิ์จะอ่อนแอมากแต่ก็บริสุทธิ์มากด้วยการเพิ่มเติมปราณยุศักดิ์สิทธิ์ก็ค่อยๆได้รับความเหนือกว่าด้วยความช่วยเหลือของลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ที่ฉีดอย่างต่อ เนื่องวิญญาณชั่วร้ายที่เหลืออยู่ของดับยมโลกค่อยๆถูกบังคับถอยทีละน้อยความคิดริเริ่มของร่างกายกลับคืนสู่การควบคุมของอาใต้กลิ่นอายอันศักดิ์สิทธิ์อันนุ่มนวลนั้นแท้จริงแล้วเกิดขึ้นโดยเหมยเฟิงสวดมนต์ของทวยเทพอแม้ว่าวิญญาณชั่วร้ายจะถูกระงับแต่อาการบาดเจ็บในร่างกายของอาใต้ยังไม่หายดีภายใต้การดูแลอย่างต่อเนื่องของปราณยุศักดิ์สิทธิ์พวกเขาก็ค่อยๆฟื้นตัวข้าไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่แต่จิตใจของอาใต้ก็ค่อยๆตื่นขึ้นจากการหลับลึกเขาพบว่าเขาดูเหมือนอยู่ในมหาสมุทรสีทองโดยมีคลื่นพลังงานส นี่ทองหล่อเลี้ยงร่างกายของเขาอยู่ตลอดเวลาเมื่อมองดูตัวเองอาใต้ก็พบว่าเขากำลังนั่งขัดสมาธิและเปลือยเปล่าอยู่ในมหาสมุทรสีทองพลังงานที่สดใสและอบอุ่นกำลังชำระล้างจิตวิญญาณของเขาอยู่ตลอดเวลาช่างเป็นความรู้สึกที่สบายจริงๆด้วยความคิดในใจอาใต้รู้สึกประหลาดใจที่พบว่ารูปร่างที่เขาเห็นตอนนี้คือร่างสีทองในตันเถียนของเขาจิตจะล่องลอยไปอยู่ในร่างทองได้อย่างไรเมื่อมองไปรอบๆมีแม่น้ำสีทองอยู่รอบๆทำให้เกิดคลื่นสีทองในมหาสมุทรลงสู่แม่น้ำอย่างต่อเนื่องและจากนั้นก็รวมตัวกันอีกครั้งในมหาสมุทรหลังจากการหมู่ นาเวียน อาใต้คิดอย่างสับสนเกิดอะไรขึ้นกับข้าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นทำไมจิตสำนึกของข้าถึงยังคงอยู่ในร่างกายของข้าเขาค่อยๆนึกถึงทุกสิ่งก่อนหน้านี้อา เขาใช้เทคนิคดาบของดาวพลูโตครั้งที่5อาราชั่วร้ายที่พลุ่งพล่านเข้ามาบุกรุกร่างกายของเขาและทำให้เขาหลับลึกอาใต้ใช้จิตใจควบคุมการเคลื่อนไหวของมือและเท้าค้นพบว่าร่างสีทองในปัจจุบันนั้นเปรียบเสมือนร่างกายของเขาเองซึ่งสามารถควบคุมได้ตามต้องการ เขาคิดตามคลื่นแห่งมหาสมุทรสีทองและไหลไปตามคลื่นแห่งมหาสมุทรสีทองสู่แม่น้ำอันกว้างใหญ่ เขาพบว่าเพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับความกว้างของแม่น้ำร่างกายของเขาจึงหดตัวลงมากดูเหมือนว่าเพียงชั่วพริบตาร่างสีทองของเขาก็กลับคืนสู่มหาสมุทรและเขาได้วงเวียนอยู่ในแม่น้ำสีทองแล้วอย่างไรก็ตามในขณะนี้เขาค้นพบว่าแม่น้ำดูเหมือนจะได้รับความเสียหายในบางพื้นที่อาใต้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าแม่น้ำเหล่านั้นคือเส้นลมปราณของเขาและมหาสมุทรสีทองเป็นพลังงานสำคัญในตันเถียนของเขาเนื่องจากจิตตอนนี้อยู่ในร่างสีทองแล้ว ผมจะซ่อมเส้นลมปราณก่อนแล้วค่อยหาทางทำให้จิตใจกลับคืนสู่ร่างเดิม เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็ลงไปในแม่น้ำอีกครั้งภายใต้การกระตุ้นความคิดของเขาภายใต้กระแสคลื่นไม่นานก็มาถึงจุดที่พบความเสียหายก่อนยื่นมือออกสัมผัสบริเวณที่เสียหายพลังงานทองออกมาจากฝ่ามือภายใต้อิทธิพลของพลังงานบริเวณที่เสียหายนั้นห่อหุ้มด้วยความมีชีวิตชีวาบริเวณที่เสียหายของเส้นลมปราณได้รับการซ่อมอย่างรวดเร็วและกลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็วคลื่นที่ไหลในแม่น้ำสายนี้ดูเหมือนจะนุ่มนวลขึ้นมากอาใต้รู้สึกมีความสุขและเดินตามคลื่นที่เร่งความเร็วกลับไปยังตันเถียนของเขาเมื่อเลือกแม่น้ำสายอื่นอีก ก็ครั้งเขาก็เลื่อนเข้ามาอีกครั้งโดยถูกคลื่นซัดเข้ามาด้วยวิธีนี้เส้นลมปราณเส้นแล้วเส้นเล่ายังคงฟื้นตัวด้วยพลังงานบริสุทธิ์ของเขาที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตมหาศาลมหาสมุทรสีทองในตันเถียนดูไม่เปลี่ยนแปลงลงมากนักและของเหลวสีทองก็ค่อยๆสงบลงมันค่อยๆลึกลงไปมากหลังจากซ่อมแซมแม่น้ำหลายสายอาใต้พบว่ามีเส้นลมปราณเพียงสองเส้นเท่านั้นที่ร่างกายของเขาไม่สามารถเข้าไปได้อันหนึ่งเป็นเส้นลมปราณหนาที่นำไปสู่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากมหาสมุทรสีทองดูเหมือนว่าจะมีพลังงานเช่นเดียวกับข้าที่นั่นแม้ว่าพลังงานจะมา จากแหล่งเดียวกันแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพื้นที่หวงห้ามมันจะไหลเพียงเบาๆใต้ความปรารถนาของข้าของเหลวสีทองแต่ตัวเขาเองไม่สามารถเข้าไปได้หลังจากคิดอยู่ตลอดเวลาอาใต้ก็เข้าใจว่านั่นควรเป็นส่วนหน้าอกทั้งหมดของร่างสีทองตัวที่สองและอีกจุดที่เข้าไม่ถึงคือกลุ่มเส้นลมปราณที่ซับซ้อนซึ่งห่างไกลจากมหาสมุทรสีทองดูเหมือนว่าจะมีพลังงานที่ซับซ้อนมากมายฝังแน่นอยู่นั้นดูเหมือนเป็นน้ำเสียสีดำและเข้ากันไม่ได้กับมหาสมุทรสีทองของมันเองโดยพิจารณาจากความซับซ้อนของเส้นลมปราณจากการวิเคราะห์ข้างต้นอาใต้รู้ว่ามันคอ วอนเป็นสมองของเขาและพลังงานที่ซับซ้อนที่ฝังอยู่ในสมองค์ของเขาคือรัศมีอันชั่วร้ายของดับคาองค์ดาวพลูโตและรัศมีอันดุร้ายของเขาเองแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมพวกมันถึงอยู่ที่นั่นแต่อาใต้รู้ดีว่าถ้าเขาไม่สามารถเคลียร์เส้นลมปราณที่นั่นด้วยพลังงานสีทองของเขาเองได้เขาอาจจะไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้อย่างเต็มที่เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขาก็ขับพลังในมหาสมุทรสีทองและพุ่งขึ้นสู่แม่น้ำที่กว้างที่สุดซึ่งนำไปสู่สมองของเขาเขาจึงตัดสินใจขับไล่พลังงานด้านลบทั้งหมดออกจากร่างกายในครั้งนี้ ด้วยการหวดอาใต้ก็โผล่ออกมาจากเส้นลมปราณที่ปกคลุมไปด้วยออร่าชั่วร้ายยอและออร่าชั่วร้ายสีน้ำเงินเข้มก็ติแดดตามเขาไปจริงๆหัวใจของอาใต้สั่งนอไหวและเขาพยายามชะลอตัวลงให้มากที่สุดโดยปล่อยให้ออร่าชั่วร้ายตามมาเขาเข้าใกล้มหาสมุทรสีทองมากขึ้นเรื่อยๆอาใต้ควบคุมเส้นลมปราณสีทองที่เต็มไปด้วยพลังงานศักดิ์สิทธิ์อย่างระมัดระวังค่อยๆซ่อนพลังงานที่มีอยู่ในเส้นลมปราณและเข้าสู่เส้นลมปราณอันกว้างใหญ่ที่ห่อหุ้มด้วยรัศมีแห่งความชั่วร้ายอาใต้ยอเย้ยอยู่ในใจข้าไม่กล้าแต่เส้นลมปราณในหัวเมื่อไปถึงอาณาเขต องค์ข้าแล้วคุณจะคิดย้อนกลับไปไม่ได้เลยเพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานชั่วร้ายกัดกร่อนเส้นลมปราณขั้นแรกเขาได้ระเบิดพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในเส้นลมปราณและเส้นลมปราณทั้งหมดก็กลายเป็นสีทองบริสุทธิ์ทันทีพลังงานชั่วร้ายที่ติดตามร่างกายสีทองของอาใต้และเข้าสู่เส้นลมปราณกลายเป็นตกใจกลัวแล้วปล่อยพอเปิดร่างอาใต้ก็อยากจะออกจากเส้นทางเดิมแต่อาใต้จะปล่อยให้ออกไปได้อย่างไรทันใดนั้นแสงสีทองก็ส่องแสงและร่างกายสีทองของอาใต้ก็เติบโตอย่างรวดเร็วเขาหมุนมือของเขาควบคุมจุดสิ้นสุดของเส้นลมปราณปิดผนึกทางออกด้วยพลังงานมหาสมุทรสีทองและบินไปข้างหน้าและโจมตีพลังงานชั่วร้ายสีน้ำเงินเข้มโดยไม่ต้องกังวลใดๆภายใต้ความแข็งแกร่งเต็มที่ของพี่ชายของเขาด้วยการกระทำนี้พลังงานชั่วร้ายถูกหลอมละลายโดยปราณศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์โดยไม่มีความสามารถในการต้านทาน หลังจากกำจัดพลังชั่วร้ายนี้ออกไปแล้วอาใต้ก็สงบลงและคิดกับตัวเองไม่ว่าพลังชั่วร้ายจะยังคงอยู่ในใจมากแค่ไหนเขาก็ยังคงมีอยู่จำนวนหนึ่งหากข้าทำตามวิธีตอนนี้ข้าสามารถดึงพลังงานชั่วร้ายออกมาได้ทีละน้อยหากเรากำจัดมันอีกครั้งเราจะสามารถทำลายพลังชั่วร้ายและพลังชั่วร้ายได้อย่างสมบูรณ์ในที่สุด เมื่อคิดถึงสิ่งนี้อาใต้ก็ฟื้นความมั่นใจย่อตัวลงอีกครั้งและบินออกจากเส้นลมปราณยังคงใช้พลังชีวิตเหมือนมหาสมุทรสีทองเป็นตัวสนับสนุนเขาได้ปรับสภาพของร่างกายสีทองขาองค์เขาโดยบรรจุพลังงานทั้งหมดไว้เต็มและเขาไม่บินกลับไปยังเส้นลมปราณที่เขาเพิ่งมีอีกต่อไปแต่เปลี่ยนเป็นเส้นลมปราณที่หนาขึ้นอีกเส้นแล้วเจาะเข้าไปเส้นลมปราณมีพลังดุร้ายสีเทาซึ่งดุร้ายมากกว่าพลังงานชั่วร้ายทันทีที่อาไต้รีบเข้าไปในดินแดนของพวกเขาก๊าซสีเทาที่พลุ่งพล่านก็พุ่งเข้ามาพยายามกวาดล้างอาใต้ออกไปให้หมดกลืนกินอย่างไรก็ตาม ร่างกายสีทองสามารถกล่าวได้ว่าเป็นหลักฐานของพลังงานที่แท้จริงทั้งหมดพลังงานที่มีอยู่นั้นยิ่งใหญ่มากจนพลังงานที่ชั่วร้ายในเส้นลมปราณนี้ไม่สามารถก่อให้เกิดภัยคุกคามใดๆได้เลยอาใต้ไม่ได้ถอนตัวออกทันทีแต่ยังคงลอยอยู่มันเป็นอย่างนั้นในเส้นลมปราณเขารอให้คลื่นก๊าซสีเทาล้อมรอบตัวเขาจนหมดก่อนที่จะค่อยๆถอนตัวออกจากเส้นลมปราณรัศมีที่ดูร้ายนั้นจัดการได้ง่ายกว่ารัศมีที่ชั่วร้ายมากแม้ว่าจะดูร้ายมากแต่ก็ไม่ได้ทะลุทะลวงได้เท่ากับพลังของรัศมีที่ชั่วร้ายดูเหมือนว่าครึ่งหนึ่งของรัศมีที่ดุร้ายในเส้นลมปราณทั้งหมดถูกดึงออกมาโดยโง่เง่าภายใต้อิทธิพลของปราณยุศักดิ์สิทธิ์พวกเขาได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วอีกครั้งอาใต้ดีใจมากรู้ดีว่าพบหนทางที่ถูกต้องแล้วจึงละทิ้งเส้นลมปราณสีน้ำเงินเข้มไปชั่วคราวและมองหาเส้นลมปราณสีเทาซึ่งมีพลังอันชั่วร้ายแฝงตัวเข้ามาด้วยวิธีนี้พลังอันชั่วร้ายยังคงดำเนินต่อไปเพื่อไหลเขาถูกนำออกไปแล้วละอมรอบและทำลายล้างโดยปราณยุศักดิ์สิทธิ์ข้าไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่แต่อาใต้พบว่าสีของเส้นลมปราณในสมองของเขาฟื้นตัวขึ้นมากและดูเหมือนเขาจะมีสติมากขึ้นเกือบครึ่งหนึ่งของพลังงานอัน ดูร้ายทั้งหมดได้รับการแก้ไขแล้วอาใต้ตัดสินใจที่จะละทิ้งความชั่วร้ายของเขาไปชั่วคราวมันไม่ง่ายเลยที่จะกำจัดมันให้หมดสิ้นเป้าหมายหันกลับมาสู่พลังชั่วร้ายอีกครั้งด้วนยังคะงอใช้วิธีเดิมเพื่อกำจัดพลังต่างดาวเหล่านี้ออกจากร่างกายของเขาจิตสำนึกของเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเมื่อพลังงานของมนุษย์ต่างดาวที่มีอยู่ในเส้นลมปราณของสมองลดลง ในความเป็นจริงออร่าที่ชั่วร้ายนั้นไม่มีใครเทียบได้กับออร่าชั่วร้ายที่สร้างโดยดาบยมโลกรัศมีอันดุร้ายมาจากความคิดชั่วร้ายของอาใต้และความไม่พอใจในทันทีของคนที่เขาฆ่าซึ่งข้อยยอสะสมเมื่อมีผู้คนถูกฆ่ามากขึ้นเรื่อยๆพลังชั่วร้ายของดาบยมโลกเป็นผลมาจากการดูดซับจิตวิญญาณและพลังงานชั่วร้ายโดยธรรมชาติเป็นเวลาหลายสิบล้านปี มีความแตกต่างที่สำคัญระหว่างพลังงานทั้งสองหากอาใต้ไม่ได้กักเก็บพลังชีวิตทั้งหมดไว้ในตัวเขาตอนที่เขาอยู่ในยมโลกเขาอาจจะถูกควบคุมโดยพลังชั่วร้ายอันมหาศาลในตอนนี้อย่างไรก็ตามถึงกระนั้นการรวมกันของพลังงานชั่วร้ายและดูร้ายยังคงสร้างพลังทำลายล้างมหาศาลความมีชีวิตชีวาของอาใต้ด้วยความช่วยเหลือจากลมหายใจศักดิ์สิทธิ์ที่เหมยเฟิงสวดมนต์อธิษฐานของทวยเทพของเหมยเฟิงสามารถระงับพลังเอเลี่ยนทั้งสองนี้ได้อย่างไรก็ตามพลังงานทั้งสองนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเปรียบเทียบ กับปราณยุศักดิ์สิทธิ์ในแง่ของพลังงานได้แต่พวกเขาก็รวมตัวกันและรวมพลังไว้ในสมองอย่างสมบูรณ์ทันทีที่ปราณยุศักดิ์สิทธิ์โจมตีพวกเขาจะต่อต้านด้วยพละกำลังทั้งหมดและปกป้องตำแหน่งสุดท้ายของพวกเขาในช่วงเวลาที่อาใต้กำลังหลับลึกไม่มีอะไรที่เขาจะทำกับพวกเขาได้จริงๆเมื่อเขาโกรธจริงๆสิ่งที่อาใต้ต้องการขอบคุณมากที่สุดคือ ฝักดาบแห่งฮาเดสถ้าไม่ใช่เพราะคาถาลึกลับบนฝักดาบที่จำกัดพลังงานชั่วร้ายของดาบยมโลกไม่ให้หลบหนีวิญญาณของดาบยมโลกเองก็คงจะสั่งการให้พลังงานชั่วร้ายควบคุมร่างกายของเขาแล้วเรียกได้ว่าอาใต้ โชคดีมากที่สามารถรักษาร่างกายให้อยู่ในสภาพปัจจุบันได้แม้ว่าวิญญาณของดาบยมโลกจะมีสติปัญญาต่ำมากแต่ก็มีหน้าที่ตามสัญชาตญาณและเป็นที่มาของพลังงานชั่วร้ายหลังจากดูดซับวิญญาณมาจำนวนที่ไม่รู้จักและวิญญาณดั้งเดิมของดาบยมโลกก็มีพลังอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อพบโอกาสอาใต้จะไม่มีวันพลิกกลับได้ เมื่อเวลาผ่านไปพลังงานชั่วร้ายและดุร้ายในสมองก็จางหายไปในที่สุดเส้นลมปราณในสมองกลับคืนสู่สีเดิมบางส่วนมีเส้นลมปราณหลายแห่งที่อาใต้กลับมาควบคุมอีกครั้งตอนนี้อาใต้ไม่รีบร้อนเขารู้ดีว่าหากเขาต้องการกำจัดรัศมีชั่วร้ายเหล่านี้ให้หมดเขาจะต้องรวมดินแดนที่เขายึดครองไว้และไม่ให้โอกาสศัตรูลุกขึ้นยืน ดังนั้นเขาจึงต้องการใช้พลังงานที่สำคัญในตันเถียนของเขาเพื่อรวมเส้นลมปราณที่เขายึดครองไว้เปลี่ยนเส้นลมปราณเหล่านั้นให้เป็นแม่น้ำสีทองจากนั้นค่อยๆกลับคืนพื้นที่ที่หายไปทีละน้อย ทำในสิ่งที่เขาคิดคลื่นสีทองค่อยหลั่งไหลเข้าสู่เส้นลมปราณที่ใหญ่ที่สุดที่อาใต้ครอบครองอาใต้รวมพวกมันเข้ากับเส้นลมปราณอย่างระมัดระวังเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของเส้นลมปราณเมื่อเส้นลมปราณใกล้จะได้รับการซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ด้วยพลังงานอาใต้ทันใดนั้นใดก็ค้นพบว่าเส้นลมปราณทั้งหมดในสมองของเขาดูเหมือนจะเคลื่อนไหวพลังงานสีเทาดุร้ายและพลังงานชั่วร้ายสีน้ำเงินเข้มพุ่งเข้าหาเส้นลมปราณที่เขารวบรวมไว้อย่างบ้าคลั่งนั่นคือเหตุผลที่เขาต่อต้านอย่างสุดกำลังเขาไม่ได้ตื่นตระหนกและล่องลอยไปลุกขึ้นร่อนลง หาที่ปลายเส้นลมปราณที่ประสานกันขยายร่างใหญ่ขึ้นจนขวางทางเข้าเส้นลมปราณปิดกั้นพลังชั่วร้ายทั้งหมดขณะเดียวกันก็กล่าวต่อเพื่อเสริมสร้างเส้นลมปราณทั้งหมดและพลังงานในตันเถียนคือมหาสมุทรสีทองที่สะสมอยู่นอกเส้นลมปราณนี้ภายใต้การสกัดของเขาก่อให้เกิดกระแสน้ำวนพลังงานขนาดใหญ่ ชัยชนะหรือความล้มเหลวขึ้นอยู่กับสิ่งนี้หัวใจของอาใต้อดไม่ได้ที่จะกังวลพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อร่างกายของเขาแม้แต่พลังงานอันทรงพลังของร่างกายสีทองของเขาก็รู้สึกเย็นชาและทันใดนั้นก็มีชีวิตขึ้นมาภายใต้ผลกระทบอย่างต่อเนื่องอ่อนแอลงมากเมื่อรู้สึกว่ามหาสมุทรสีทองในตันเถียยนถูกจัดเรียงตามความคิดของเขาเองร่างกายสีทองของอาใต้จึงดูดซับพลังงานได้อย่างสมบูรณ์ถอยกลับทันทีและถอยกลับราวกับสายฟ้าไปตามเส้นลมปราณที่รวมเข้าด้วยกันสิ่งที่ทักทายเขาคือการหลั่งไหลเหมือนมหาสมุทรของ ปราณยุศักดิ์สิทธิ์ภายใต้การบำรุงของปราณยุศักดิ์สิทธิ์ร่างกายสีทองก็กลับมาเป็นปกติทันที พลังงานผสมที่ชั่วร้ายและดุร้ายพุ่งเข้าสู่เส้นลมปราณอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้นพลังงานสำคัญของเหลวพุ่งไปข้างหน้าภายใต้คำสั่งของอาใต้ห่อหุ้มพลังงานของมนุษย์ต่างดาวจากทุกด้านของเส้นลมปราณและการต่อสู้ขั้นเด็ดขาดครั้งสุดท้ายก็เริ่มขึ้นของเหลวที่หมุนเวียนอย่างต่อเนื่องปราณศักดิ์สิทธิ์ถูกจัดเรียงให้มีรูปร่างคล้ายถุงปราณชั่วร้ายและดุร้ายรีบเข้ามาอย่างต่อเนื่องและถูกกลืนหายไปอย่างรวดเร็วด้วยถุงพลังงานที่จัดเรียงไว้นี้ภายใต้ผลกระทบที่บ้าคลั่งพลังชั่วร้ายในสมองของอาใต้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อกับดักที่เขา วางไว้ราวกับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่อาใต้แผ่พลังงานทั้งหมดในร่างกายสีทองของเขาเข้าไปในถุงพลังงานสีทองไม่ว่าพลังงานชั่วร้ายจะพุ่งเข้ามาเร็วแค่ไหนเขาก็สามารถทำลายพลังงานนั้นได้อย่างสมบูรณ์